สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมส่วนผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มต้นจากนี่เลยค่ะ ครีมชีสนะคะ วันนี้เราใช้ครีมชีสที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างนิ่มลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตีให้กระจายตัวนะคะ เป็นครีมเลยนะคะ แต่เนื้อยังไม่เนียนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปผสมเลยนะคะ โอเค เนียนประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปาดอ่างนะคะ ปาดชามผสมนะคะ เล็กน้อยนะคะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะ โอเคค่ะ ตีให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็เข้ากันกับครีมชีสได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทยอยใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปผสมทีละฟองนะคะ ผสมเข้ากันแล้วนะคะ ถึงค่อยใส่ไข่ใบต่อไปนะคะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่ฟองที่สองลงไปผสมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่เกลือลงไปผสมนะคะ เกลือก็จะใช้แค่ประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ ตัดรสเล็กน้อยนะคะ ปาดอ่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทยอยเทวิปปิ้งครีมลงไปผสมลงไปในชามเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะร่อนแป้งลงไปผสมนะคะ โอเค ผสมจนเนื้อเนียนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเทส่วนผสมลงพิมพ์เพื่อที่จะอบได้เลยค่ะ วันนี้เราเตรียมพิมพ์เอาไว้แล้วนะคะ ก็เป็นพิมพ์ที่กรุด้วยกระดาษรองอบนะคะ เห็นแบบนี้นี่ไม่ใช่กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ อย่าเพิ่งตกใจไปนี่นะคะ เป็นกระดาษ เป็นกระดาษรองอบ ลายหนังสือพิมพ์นะคะ นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะเราก็สามารถที่จะ กระแทกพิมพ์นะคะ เราก็นำส่วนผสมเข้าอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ สีกำลังสวยเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะทิ้งเอาไว้นะคะ ให้เขาเย็นตัวในอุณหภูมิห้องแบบนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะตัดเสิร์ฟเนี่ย เราจะแช่เย็นเอาไว้นะคะ ก็จะใช้เวลาแช่เย็นหนึ่งคืนนะคะ ถึงจะอร่อยได้ที่นะคะนี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ แช่เย็นไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ เค้กเขาก็จะยุบตัวลงแบบนี้นะคะ เป็นปกตินะคะคุณผู้ชม ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็นำออกมาจากพิมพ์เลย โอเค หอมมาก เพราะว่าด้านหน้าเค้กเนี่ยเขาจะแบบไหม้ๆแบบนี้นะคะ ทำให้เค้กเนี่ยเขายิ่งหอมมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่ามันเกิด ปฏิกิริยา เกิดคาราเมลขึ้นบนหน้าแบบนี้นะคะ ก็ต้องระวังว่าอย่าให้มันไหม้เกินไปมากนะคะ แบบนี้กำลังหอมกำลังสวยเลยนะคะนี่ นะคะ เรามาตัดดูเนื้อขนมกันเลยดีกว่านะคะ สักชิ้นหนึ่ง นี่ ดูเนื้อด้านข้างของขนมเค้กนะคะ เนียนมากนะคะ นี่นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับชีสเค้กหน้าไหม้สูตรนี้นะคะ หอมอร่อยมากๆจริงๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปจาก AnnMade กันด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ